โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบหก หมู่ที่ สิบ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ก่อตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปัจจุบันมีห้องเรียนจำนวน ยี่สิบสอง ห้องเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบสาม คน นักเรียนจำนวน หกร้อยสี่ คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดย นายอุเทนทองสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวสุวรรณาเทียบมา รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีระบบกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อรับการประเมินการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวน ปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด วิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย โดยนำผลการประเมินคุณภาพภายใน ภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาเป็นมูลฐาน Baseline Data ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษา มีการประกาศมาตรฐานการศึกษา และเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจ และค่าเป้าหมายความสำเร็จที่กำหนด องค์ประกอบที่ สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ สื่อสาร สร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ ความเข้าใจกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง มีการออกแบบระบบบริหารเพื่อการจัดการศึกษา โดยใช้วงจรเดมมิงในการปรับประยุกต์เป็นรูปแบบวงจรคุณภาพกำลัง ห้า พี ดี ซี เอ เอส กำลัง ห้า โมเดล เป็นแนวทางในการบริหารงานเพื่อเป้าหมายสูงสุด คือคุณภาพของผู้เรียน ซึ่งประกอบด้วย เอส หนึ่ง Sample การเป็นตัวอย่างที่ดี ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง ทั้งในระดับชั้นเรียน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้ และระดับโรงเรียน รวมทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เอส สอง Strong การมีทีมงานที่เข้มแข็ง ผู้บริหารสถานศึกษา สามารถจัดการบริหารสถานศึกษาทั้ง สี่ ฝ่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โดยมีการนิเทศ การกำกับติดตาม และการตรวจสอบการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ เอส สาม Standard การยึดมาตรฐานในการทำงาน มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี สามารถดำเนินการตามแผนโดยบรรลุตามเป้าหมายรายปี ซึ่งมีการจัดทรัพยากรอย่างเป็นระบบ คำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากร เอส สี่ Success การมุ่งความสำเร็จ มุ่งเน้นพัฒนานักเรียนเป็นนักเรียนคุณภาพ พัฒนาห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ เอส ห้า Society การมีส่วนร่วมของสังคม โรงเรียนได้ระดมทรัพยากรบุคคล ทั้งภาครัฐและเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา หน่วยงานและองค์กรต่างๆ ให้ความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจ สนับสนุนทุนทรัพย์ สนับสนุนให้โรงเรียนนำมาบริหารจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จ ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีระบบการประเมินคุณภาพภายใน ที่มีคุณภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการใช้เครื่องมือ และวิธีการที่หลากหลายในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือ สอดคล้องกับสภาพจริง มีระบบข้อมูลสารสนเทศ ในการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบประกันคุณภาพ มีการรายงานผลการประเมินตนเอง ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการปรับปรุง และพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีผลการประเมินคุณภาพภายใน มีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม ทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีคุณภาพอยู่ในระดับดีเลิศขึ้นไป ย้อนหลัง สาม ปีการศึกษา นักเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ชั้น ป หนึ่ง สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และมีระดับคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นติดต่อกัน สาม ปีย้อนหลัง มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต เอ็น ที มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกปีการศึกษา และผลการประเมินการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นติดต่อกัน สาม ปีย้อนหลัง ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถได้ครบตามมาตรฐานของสถานศึกษา มีทักษะอาชีพพื้นฐานที่เหมาะสมกับบริบทของชุมชน และตอบสนองต่อวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ เป็นผู้นำทางวิชาการ มีนวัตกรรมสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้มีการจัดทำนวัตกรรมสู่ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ชื่อผลงาน เอ บี เค วัยใสหัวใจ เก้า จี ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับคุณภาพดีเยี่ยม การประกวดกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา โดยใช้แนวทางที่ หนึ่ง จัดทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ เป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ครูบุคลากรทางการศึกษา มีบทบาทในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ต่อเนื่อง ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง สมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการป้องกัน และรักษาความปลอดภัยของระบบ มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี หรือกระบวนการอื่น เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง มีโครงการ กิจกรรม ส่งเสริมพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ทำให้โรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุพรรณ มีผลลัพธ์ Outcome ที่เกิดจากการจัดการศึกษาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ จุดเน้นของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา แบบมีส่วนร่วมได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา